อาจจะใช้มือเนี่ยเล็บเราลองกดตัวเองก็ได้กดที่เล็บ คนมันมันจะกระตุ้นอะไรเงี้ย อันนี้เขาเขานี่ไงเห็นป่ะคือเขาไม่ได้สลบจริงไงเขาเลยพอพอทดสอบเขาก็เลยสะดุ้งไง อันนี้สมมติอ่าไม่ตื่นไม่ตื่น ก็คือแสดงว่าคนนี้เป็นอะไร คนเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบ เนี่ยแต่คือเขาจะตรงว่าคนนี้จะต้องล็อก ต้องต้องห้ามคนใดคนหนึ่งตกจากถาด คนนี้เขาจะเสร็จก็ต่อเมื่อคือได้หลายแบบแต่คือหลักสูตรใหม่บางคนก็จะแบบว่าเอามือไปยันที่ที่บ่า แต่เราเอาแบบหน้าเนี่ย ไม่รู้ข้างนี้เห็นป่ะ ให้ดูคางผู้บาดเจ็บเป็นจะตรงๆข้างๆแล้วก็สันเนี่ยวางอ่ะอันนี้เท่ากับสี่นิ้วงงไหมงงไหมอันนี้คือบ่าเขาใช่ไหมคะเราจะเอาคางลากตรงๆคุณต้องต้องลากฝั่งนู้นเขาจะได้เห็นด้วยกันอย่างเนี้ยโอเคป่ะคะอ่ะพอได้สี่นิ้วปุ๊บ ถ้าสี่นิ้วเราก็ต้องของเรานะไม่ใช่บอกเราสี่นิ้วอ่ะคนนี้ทำให้หน่อยไม่ได้เพราะว่ามันไม่เหมือนกันถูกป่ะเราวัดเราก็ต้องเป็น แล้วก็เลือก เลือกให้มัน ก็จะหมด สี สมมติเราได้สีเลยเราก็จะล็อกถูกมา ล็อก แล้วก็ให้เราล็อก ด้านนี้อย่าลืมเราชอบลืมทำแทนขา เพราะว่ามีมีตกเหมือนกันเราไม่ คนไข้วางของล็อกไว้ก่อน พอเสร็จแล้ว แล้วเรามาด้านตรงนี้ถูกต้องแล้ว อันนี้หลังอันนึงอ่ะพับ พับให้ตัว ต่อเสร็จแล้ว เราอาจจะยังไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่า ต้องให้ตรงเนี้ย ให้ตรงเนี้ยมันวาดคางผู้บาดเจ็บให้ได้ก่อน ดูยังไงว่าใส่คนเนี้ยใส่คอล่าตรงไม่ตรงนี่หนึ่งจมูกตรงนี้ปุ่มกลมตรงนี้สามปุ่มต้องตรงกัน อันเนี้ยก็แสดงว่าคนเนี้ยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเราก็จะ มันเราว่าน่าจะยาวไปแล้ว มีอีกแบบนึง พี่อาพี่ล่างเอาถูกเอาพับไปค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่เลยค่อยๆใส่ดันเข้ามาเลยวางดิวาง นี่อ่า อ่าโค้ง ไหน ยังไม่ได้ตรวจเลยเหมือนคอไม่ตรง ต้องเป็นคนดูเนี่ยจมูกเนี้ยตรงไหม อ่าตรง แน่นเปล่า อ้าวสลับกันเปล่าสลับเอ้าอันนี้ไปไหนคอล่า อ๋อไม่มีแต่แรกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคอล่าแป๊บนึง แล้วอ๋อมันหนีมาได้โอเคอ่ะ แล้วต้องขอ ขออะไร ฮะก็เดี๋ยวเราจะแจ้งศูนย์ไงเดี๋ยวเราเนี่ยเรารวบรวมก่อนเราจะแจ้งศูนย์ เพิ่งมา
เฮ้ยเพิ่งมา
ดูด้วยดูตัวว่าตัวเขาตรง
หนึ่งสองสามค่อยๆให้ตัวตรงก่อน
อ่ะตรงเด็กตัวเห็นป่ะหน้าของเราต้องตรงตามมาหน้ามันนึกออกป่ะแล้วก็พลิกมา แต่เมื่อกี้เห็นไหมว่าเพื่อนเอาคอเอาเอาหัวมาแล้วใช่ไหม เล็กผู้ชายตัวเล็กก็คือว่าเวลาที่เราจะล็อกคอเท่าที่ดีที่สุดอ่ะแขนเราวางตรงกลางอกเขาเลย อ่าแล้วก็พลิกคอ เนี่ยเนี่ยเราจะ
ไม่ใช่จังหวะนี้ต้องให้พี่
แล้วเราจะไอ้ตรงคางนะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว fix ให้ให้ตรงอ่ะ นะถ้าเกิดแบบว่าถ้าเกิดแบบ ถ้าเรารู้ตัวแบบตัวเล็กๆเงี้ยทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้ขึ้น แล้วพอนี้ปุ๊บเพื่อนก็ต้องเอามือไล่ตามมาถูกไหมนึกออกป่ะ หมายถึงว่ามือมืออ่าเออประคองพอเสร็จแล้วจะปล่อยก็ต่อเมื่อคนนี้มาฟิกกลางมือเยอะกลางมือเยอะ อ้าวคนนี้เขาจะใส่คอล่าอ๋อคนนู้นใช่ไหมอ้าว เราทำไปเลยไม่ต้องอายอะไรที่ถูกคือสิ่งที่ดีเพราะผลลัพธ์มันก็จะอยู่คนไข้นั่นแหละ ดึงปุ่มขึ้นพร้อมกัน ได้ไงคะได้เป็นไรคะ วัดยัง คือถ้าถ้ารุ่นนี้อ่าพรุ่งนี้เราจะนั่งจะนั่งเรียก เท่าไหร่ มันเท่าไหร่ ถึงออกฟังแต่เมื่อกี้มันปีตัวเลขใช่ไหม อ่าล็อกแล้ว อ่าพับตีนตุ๊กแกอ่าถูกอย่าพับเข้านะเพราะถ้าพับเข้าปุ๊บถ้าเจอสุภาพสตรีแบบนี้ไปเลยนะ มันจะกินผมผู้หญิงไปด้วยต้องพับ อันนี้ไปนะคะแล้วก็ ครึ่งเดียวเราอย่าเราไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่ครึ่งเดียวเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะปุ๊บมันจะไม่มีแรงในการ ขอโทษนะคะเนี่ยเขาเรียกปาดปาดทางไป ปาดทางแล้วก็ ฝั่งนี้ผักมันเนี่ยตรงนี้เหลือ ฝั่งนี้เหลือ แล้วมันเบี้ยววะ เบี้ยวนะ เนี่ยเอาถึงเวลาจริงเขาก็มายืนดูอย่างนี้จริงถูกไหมล่ะ ใช่ป่ะ คนหัวเขาจะใช้ปากเดียวคือสั่งอันนี้คนนึงคนนี้ผู้ช่วยคนเดียววางไว้ข้างๆแค่นี้วางไว้เสร็จจะเพิ่งไฟยังไฟตัวยัง ไฟแล้วเป็นเวลานึกปุ๊บมือว่างอยู่รูปหลังไว้ด้วย รูปหลังคนผู้บาดเจ็บไว้ด้วยดูได้มีอะไรเปล่าแล้วก็วางก็วางลงไปเลยเราจะใช้วิธีการสไลด์เราไม่ยก ห้ามยกนะใช้วิธีสไลด์นะ ใช้เป็นเนาะคางหมูต้องเอาด้านฉาก เข้าหูนะคะไม่ได้เอาด้าน ด้านป้านนะด้านฉาก แล้วเวลารัดอ่ะ รัดเส้นไหน อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้คืออะไรใช้คล้องอย่างนี้ไม่ใช่หรอคล้องในรูแล้วก็วกวกมาไม่ใช่หรอคะ เอาแบบว่าภาษาบ้านๆนะนมไข่เข่าแค่นี้จำง่ายๆ สอดใต้รักแร้ นี่ดูแสดงว่าคอล่าหลวมนะ
มีใครโทรแจ้งญาติยังเนี่ย
ปาดคางได้ อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บอ่าดึงดึงก่อนดึงไปอีกฝั่งนู้นไม่ใช่ไม่ใช่ ดึงข้างล่างตรงนี้มันป่องอยู่เนี่ยดึงเข้าไปอีกไม่ต้องมาดึงตรงนี้ไปดึงตรงนู้นเอาไหม
หรือวันนี้วันนี้
ใครเป็นคนบอก ใช่ต้องเป็นคนข้างหลังนะ อย่างเงี้ยแล้วไม่ ยกอ่าไปเลยนี่นะคะ อ่า เขาถูกอะไรมาคนเนี้ยโดนอะไรมาโดนอะไรคะ เหตุอะไรคะตอบพร้อมกันจะได้ตอบสอนวิธีการประเมินกระดูกที่สำคัญนะแต่รุ่นว่าไอคือเจ็บตรงไหนระดับ จับชีพจรเป็นไหม
แล้ว ไอ้คนเจ็บคนเจ็บอะครับอ่าโวยวายร้องห่มร้องไห้
ไวๆอะไรต่อ
ผมจับไม่อยู่
ค่ะ
ไอ้ข้าวปูดอะ
พวกนี้จะดิ้นจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเจอคนไข้กลุ่มนี้รวมทั้งคนไข้เมาด้วยเหมาไปเลยเมาจิตเวช head injury บาดเจ็บแบบระบบคือแบบเขาจะสับสนแล้วไงเขาไม่รู้สึกตัวไม่เต็มแล้วเวลาที่ช่วยจะจะเวลาล็อกต้องอย่างน้อยสี่คน
ต้องสี่รอบ
ต้องสี่คนสี่คนในที่นี้คือต้องต้องล็อกตรงหน้าอกอะช่วงแขนอะ
เราต้องรีบเคลื่อนย้ายนะครับ
ต้องต้องล็อกให้ได้ก่อนไงต้องล็อกให้ได้
วันนั้นอ่ะจนกว่าเขาจะนิ่งอ่ะนาน
โอ้แต่ถ้ารอจนนิ่งแล้วไปส่งก็จะทำให้มันเขาเรียกนะอ่าคะแนนมันจะ drop ใช่เข้าใจอยู่เป็นจริงถ้าคนไข้ head injury ที่แบบนี้เขาจะแบบว่าสับสนไงเขาจะแบบว่าแบบเหมือนมันมีเลือดออกในสมองค่ะเขาก็จะแบบว่าดิ้น ดิ้นแบบว่าไม่รู้บางคนก็ดึงอย่างทุกโรงพยาบาลก็ยังเจอดึงทิ้วดึงท่ออย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าเจอพวกเนี้ยอย่าเข้าแค่คนสองคนให้เข้าอย่างน้อยสี่แล้วสิ่งในที่นี้อย่าล็อกข้อมือให้ล็อก ช่วงเนี้ยไหล่กับบ่าเพราะถ้าท่านล็อกข้อมือถ้าเกิดจิตเวชหรือว่ามันรู้ตัวมันจะกัดมันจะโงกหัวมากัดเรานึกออกปะเพราะนั้นเราต้องล็อกตรงนี้ตรงช่วงแขนเนี่ยแขนหรือไหล่ ส่วนขาอย่าไปกดข้อเท้าให้กดเข่าโอเคไหม
ตรงสบายครับ
แล้วเข้าสิแล้วเวลาอยู่ขาอย่าอยู่ปลายเท้าให้อยู่เข้าด้านข้าง ไม่งั้นเขาจะถีบคุณ งงป่ะ เวลานี้ไม่ใช่ให้เข้าไปจับอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเข้าด้านข้างแล้วกดเข่าล็อกเข่าพอล็อกปุ๊บเพื่อนที่เหลือก็รีบเลย restrain รัดอะไรอย่างเงี้ยคือรัดมีเท่าไหร่ก็รัดไปก่อนนะแต่คือว่าเราต้องแบบ fix แบบนี้แล้ว
เอาแบตหมด
แบบ กำลังสนับสนุนคือขอหน่วย advance ออกมาช่วยนะอุบัติเหตุอยากให้ท่านขอ อย่าแบบว่าทำกันเงี้ยเพราะว่าอะไรอ่ะหนึ่งมันไม่ save ตัวท่านใช่ป่ะ ใช่ป่ะแต่คือว่าเนี่ยเบื้องต้นอ่ะให้เรารู้ว่าเบื้องต้นเราทำแบบเนี้ย เจอครึ่งทางก็ยังดีไงดีกว่าแบบรอเพราะรอปุ๊บคนไข้เขาจะเริ่ม drop ลงมันจะทำให้เขาเสียโอกาส โอเคไหมตรงกับที่คุณต้องถามไหมคะคนอื่น คนอื่นเจอถามได้ fracture สะโพกอ่ะสะโพกกับต้นขา นะถ้ากระดูกสองอย่างเนี้ยวิธีการประเมินดูยังไงถ้าเป็นสะโพกจะง่ายมากมันก็จะโก่งใช่ป่ะมันก็จะโก่งมาสี่สี่แบบใช่ป่ะดูกระดูกหักดูไงคะใครตอบได้ เดี๋ยวน้องมินแจกอะไรดี elastic มุดหนึ่งไม่ต้องรีบถ้าเกิดสมมติถ้าเรามีบอร์ดถ้าเรามีแบบเป็นรถรถกระบะไปรับรีบขึ้นนี้ก่อนแล้วไปดามบนรถ งงไหมเคลียร์ป่ะแต่ถ้าเกิดเพลินเราเป็นลูกข่ายเราพกไม้ดามไป แต่นิ่มยังไม่มาไงอ่าคุณอาจจะดามที่เกิดเหตุก็ไม่ได้ว่าแต่ถ้ามีอันนี้ต้องนี้ไปก่อนเราเราจะใช้หลัก ไปดามขาก็ไปดามบนรถแขนขาไปดามบนรถเลยแต่ถ้าเป็นแบบว่ารถยังไม่มาอาจจะทำรอให้เขาเห็นว่าเราประสบอะไรพี่คะมามาตรงนี้นิดนึงโทษนะคะมามาแล้วมาตรงนี้นิดนึง คือคืออันนี้มันมีจริงสังเกตไหมกระดูกต้นขาหักอ่ะคนไข้เขาจะงอเข่าเห็นป่ะมันไม่ได้หักตรงๆเห็นไหมสังเกตป่ะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกันเลยอย่างที่พี่เขาถามเลยอันนี้คือสิ่งที่ดีก็คือพี่รบกวนนอนนอนเหมือนที่พี่หักเมื่อกี้ อ่ะ เนี่ยหักแบบมันจะหักแบบเนี้ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะอ่ะแล้วนอนนอนได้ท่าไหนหักท่านี้ก็คือหักท่าไหนให้ดามท่านั้นแต่เราต้องมีผ้าเยอะๆอ่ะพี่นอนไป อาจารย์เอ๋เนี่ยสังเกตว่าคนไข้อ่ะเขาจะสมมติว่าหักท่านี้ใช่ป่ะ เนี่ยมันจะอยู่ท่านี้จริงๆไม่ใช่อยู่ใส่เบลอะรัดดาม
ไม่ทำตามในในที่เขาทำหรอครับจับเดียวเลยจับ
อะไรคะ <laughs>
เคสเคสล่าสุดเคสล่าสุดที่ผมเจอก็คือดามแบบนี้เลยไม้เสียบสองข้าง
ใช่ค่ะถูกแล้วค่ะคุณโบถูกแล้วค่ะ
แล้วก็ดามตาม
ถูกแล้วค่ะค่ะ
นอกจากมันจะจะจะยากนิดนึง
ใช่เดี๋ยวก็อาอาคุณโบนอนไปอีกรอบเลยคุณโบถ้าเกิดเรามีไม้เวลาไม้ตรงขาจะมีสองอันเราประกบที่ที่เหมือน
แต่
เออแต่แล้วก็ก็ดามได้แต่ถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะอันดับแรกต้องห้ามมีช่องว่างอ่ะคือหลักง่ายๆคืออะไรคนคนไข้กระดูกหักเราไม่ต้องการให้มันหักเพิ่มขึ้น ถูกออกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีผ้ามีอะไรเงี้ยหลักคือให้มันอยู่นิ่งที่สุดเอาผ้ามารองให้เยอะที่สุดเลยไม่ให้ตรงนี้มันหักให้ไม่ต้องมันให้ไม่ไม่ให้มันขยับ
ว่าถ้าเจอถ้าเจอ
พอมันไม่ขยับมันก็ไม่หักเพิ่มขึ้น
ที่โป่ง
อ่า
ที่โป่งก็คือทำทำไป
อ่าใช่ก็คือเอาไม้ดามนั่นแหละ
ก็เหมือนกับเราดามสองข้างเหมือนกันอันอันหนึ่งแล้วก็
ใช่แล้วก็ข้างล่างอันหนึ่งเหมือนแบบว่าเป็นเส้นขนานถูกไหมอ่าถูกแล้ว
ใช่ครับ แล้ว
อ่า โอเคป่ะไม่หลักการคิดดูยังไงการตั้งกลวยอ่ะกลวยกลวยอ่ะเราจะตั้งกลวยอ่ะห่างจากจุดเกิดเหตุคิดยังไง
ให้ดูให้ดูว่าถนนเนี่ย
อ่า อ่าความเร็วเส้นนี้แปดสิบแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาห่างจากจุดเกิดเหตุเท่าไหร่ เอาอะไรคูณอะไรแล้วออกมาเป็นอะไรอ้าว อ่ะ คืออะไรอ้าวตอบไม่จบเร็วแม้จะเป็นของคุณอยู่แล้วเร็ว เมื่อกี้เอาอะไรเอาอะไรคูณบอกแล้ว
บอกกูทำไม
พูดสิ เอาอะไรคูณกับอะไร
แปดสิบคูณสาม
ความเร็วคูณสามก็คือสามเท่าของความเร็วถนนเส้นนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเหลือบดูว่าเฮ้ยมันมี กันน้ำได้นะคะกันน้ำ ขั้นตอนในการเรียกว่า ขอไข่เช่นทำแผลท่านทำเป็นทำเลยได้ก็เรียกขอไข่ คอควายคือต้องได้รับการอำนวยการโดยตรงก็คือต้องได้รับการอนุญาตจากศูนย์สั่งการให้เรา ซี พี อาร์ เพราะอะไรถ้าเขาไม่สั่งแล้วเราไปทำเผอิญเคสนี้กระดูกหักญาติมาเจอน้องก้อยปั๊มสมมติน้องก้อยปั๊มอยู่ เคสนี้ส่งชลส่งชลบุรีชลบุรีเอ็กซเรย์เฮ้ยมีกระดูกหักญาติบอกว่าเนี่ยเพราะคนนี้กดทำให้เขากระดูกหัก แล้วน้องก้อยทำโดยที่ไม่ได้แจ้งศูนย์สั่งการก้อยผิดกฎหมายไหม แล้วก้อยก็จะติดคุกถูกป่ะอันนี้นะคะเขาเรียกว่าผิด เคยเจอไหมเคยได้ยินไหมเพราะนั้นเราในฐานะเป็น อี เอ็ม อาร์ เวลาที่เจอคนไข้หมดสติประเมินและหัวใจหยุดเต้นต้องโทรแจ้งศูนย์สั่งการทุกครั้งให้เขารับทราบพอเขารับทราบปุ๊บเขาจะบอกว่า ซี พี อาร์ เป็นไหมถ้าเราบอกว่าเป็นเขาสั่งงั้น ซี พี อาร์ ไปเลยอันเนี้ยไม่ผิดกฎหมาย แต่ ซี พี อาร์ ผิดนะต้องให้ต้องได้รับการสั่งก่อนห้ามทำก่อนสั่ง โอเคป่ะคะ อ่านี่เรื่องรู้เรื่องกฎหมายแล้วต่อไปเรามาดูว่าถ้าเจอคนหมดสติจะง่ายๆเหมือนกันอันดับแรกต้องให้ดูหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่า คนจบตกจากที่สูงอะไรเงี้ยประเมินแล้วอ่าเรียบร้อยแล้ว scene safety แล้วเราใส่ถุงมือแล้วแมสแล้ว รู้แล้วคนนี้เป็นอะไรปุ๊บ แล้วก็เข้ามาประเมินการประเมินผู้บาดเจ็บเราจะใช้วิธีการอาจารย์เอกมาการเขย่านี่ใช้วิธีตบหน้าเนาะเดี๋ยวเผื่อตบแรงคอหักหน้าหันไปอย่างเงี้ยใช้วิธีการเขย่าที่บ่าสองข้างพร้อมกับเรียกดังๆคุณคุณเป็นนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งพอประเมินแล้วไม่ตื่นต้องขอความช่วยเหลืออาจารย์ มาใครวันนี้บอกให้เขาโทรทุกคนทำพร้อมอาจารย์หน่อยในชูนิ้วชี้นิ้วกลางขึ้นมา ทุกคนวางคอตัวเองตรงกลางเลื่อนไปล่องคอ ตีมือไหมตีมือไหมมีอะไรตีมือไหมล่องคอ อันนี้คือวิธีการจับชีพจรผู้บาดเจ็บ อาจารย์ค้างไว้ก่อนค้างที่คอ สังเกตว่านิ้วอาจารย์จะอยู่ที่คอแต่ตาจะมองที่หน้าอก ใครบอกดูไซส์ตีเลยนะ ไม่ใช่ดูไซส์นะดูดูอะไร ดูดูหน้าอกดูอะไรคะ ดูว่าหัวกับคนเนี้ยเขาหายใจไหมก็คือบางทีเราอาจตื่นเต้นไงใช่ป่ะสถานการณ์จริงอ่ะเฮ้ยจับไม่ถูกอ่ะเฮ้ยชีพจรมีไม่มีก็ไม่รู้การดูหน้าอกขั้นตอนที่สี่กดหน้าอกโดยการ จะมีวิธีวัดการ ซี พี อาร์ ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดนะคะตำแหน่งถ้าตำแหน่งผิดกระดูกซี่โครงหัก ตายเลยนะคะเพราะฉะนั้น วิธีวัดสำคัญที่สุดจะมีสามวิธีให้เลือกวิธีที่หนึ่งเราจะใช้นิ้วชี้นิ้วกลางลากจากชายโครงของผู้บาดเจ็บ ลากขึ้นมาเหนือช่องว่างคำตัวเองก็ได้ใครผอมๆน่าจะเจอ พี่คนนั้นไม่เจอแน่เลยเจอป่ะ ลองดูถ้าถ้าเกิดเหนือเหนือขึ้นไปแข็งๆนะคะที่ได้กระดูกลิ้นปี่ นะคะพอเราเจอแข็งๆปุ๊บเราก็เอานิ้วชี้นิ้วกลางเราไปวางวางต่อวางไว้นะคะพอวางปุ๊บเสร็จเราก็จะเอา ถ้าทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกฝ่ามือใช่ป่ะแต่ครึ่งล่างตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าสันมือเราจะใช้ตำแหน่งของสันมือวางต่อจากนิ้วชี้นิ้วกลาง อันนี้นะคะเขาเรียกวางต่อนะเนี่ยวางต่อกันไม่ได้วางทับนะคะพอวางต่อเสร็จแล้วปุ๊บไอเนี้ยก็จะเลื่อนมาสับวางทุกคนลองหัดทำสับวางมือตัวเอง อันนี้นะวิธีการสับวาง อันนี้คือตำแหน่งเอาตำแหน่งก่อน ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งนี้จะปลอดภัยที่สุดเพราะว่ามันเซ
แปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ด
เห็นว่าอาจารย์ไม่ได้รีบนะการซี
แปด เก้ายี่สิบ
พี อาร์ มันไม่ได้รีบนะจริงๆแล้วไม่ได้รีบ
ยี่สิบเอ็ด สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด แปดเก้าสามสิบ
อ่า ครั้งเสร็จแล้วก็มา ซี พี อาร์ ต่อ ถ้าเผอิญมีสองคนคนหนึ่งก็จะช่วยเป่าคนหนึ่งก็ช่วยกดนะคะแต่ถ้าไม่มีก็คือกดยาวเลย
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบ
อ๋อไม่ใช่ขอโทษ โอเค ได้ เวลาทุกคนฟังก่อนนะคะเวลาที่เราประเมินอ่ะ มันมีวิธีวัดสามวิธีเราจะใช้วิธีไหนก็ได้ให้บอกพี่เลี้ยงเขาจะได้ช่วยดูว่าเราวัดถูกไหมนะคะแต่วิธี คุณอยู่ตรงไหนพาเราออกมาตรงไหนอ่ะพูดด้วย มีหรือไม่มีอะไรพูดเลยไว้เป็นสองเอายางพร้อมยางเพื่อนกดเอาเลยทำนัด
เปลี่ยนไปเรื่อยนะพี่เนาะว่าต้องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตลอดไหม ไม่เปลี่ยนนะตอนแรกหนึ่งและสองและสามและสี่อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมตอนแรกของผมก็แล้ว ว่า
เวลา เวเวลาเราเอาออกซิเจนไหม เรา
เราต้องวัดให้ถูกถ้าเราวัดไม่ถูกเราจะวางไม่ถูก
เอา เอาพอพอมาถึง
วิธีวัดมีสาม
ครั้งก่อนพอเราเป่าลมห้าครั้งเราก็ค่อยไปเข้าสู่ ซี พี อาร์ เหมือนเดิมเลยคือสามสิบต่อสอง งงไหมคะ ยกเว้นกรณีจมน้ำต้องช่วยหายใจก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การช่วยคนจมน้ำถ้าเกิดอันนี้กรณีที่ที่เขาหยุดหายใจเนาะจมน้ำแล้วเรางมขึ้นมาแล้วยังแบบว่าเพิ่งหยุดหายใจไปเราต้องรีบช่วยแบบนี้แต่ถ้ากรณีเขารู้สึกตัว แบบร้องโวยวายว่าน้ำไม่เป็นช่วยด้วย เราควรทำอะไรได้บ้างนะคะเราจะคิดที่ยี่สิบห้ากิโลหรือว่า
ขอขอบคุณนะครับครับเอ่อวิทยากรทุกท่าน ขอบคุณที่เสียสละเวลานะครับ เอ่อในนามจุดเทศบาลขอขอบคุณครับ